สาวสุดงง แมวทำพฤติกรรมแปลก สุดท้ายตรวจพบเจอมะเร็ง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาทางเว็บไซต์ต่างประเทศได้เผยเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่ง นามว่าเคทคิงวัย สามสิบห้า ปี ที่เธอนั้นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ สาม หลังจากที่โอกี้แมวของเธอนั้นที่เลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี มาทักเหมือนเป็นลางบอกเหตุ ซึ่งเธอนั้นก็ได้เผยว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่โอกี้มักจะชอบมายุ่งกับเธอ โดยการไปนอนซุกที่หน้าอกด้านซ้าย ซึ่งเวลาที่โอกี้มานอนซุกที่ไร เธอจะรู้สึกเจ็บปวดตรงหน้าอกที่นอนทับอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าในตอนนั้นเธอรู้สึกรำคาญและรู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก แต่โอกี้ก็พยายามจะมานอนทับตรงที่เดิมอยู่ดี เธอจึงผิดสังเกตเลยลองจับตรวจดู ปรากฏว่ารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่าง จึงตัดสินใจไปพบแพทย์ จึงได้รับการวินิจฉัยว่าเธอนั้นเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ สาม โชคดีที่หลังจากนั้นได้รับการทำเคมีบำบัด ฉายรังสีและผ่าตัดอยู่หลายครั้ง จนทำให้เธอนั้นมีอาการที่ดีขึ้น โดยเธอนั้นยังได้บอกอีกด้วยว่า หลังจากนี้หากโอกี้พยายามมายุ่งส่วนไหนในร่างกายของเธออีก จะรีบไปหาหมอในทันที